ทิพย์ค่ะท่านผู้ชมคะโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่องนะคะ150 เมกะวัตต์ค่ะกำลังจะประกาศผลแล้วว่าใครเป็นผู้ชนะในการประมูลการขายไฟฟ้าครั้งนี้นะคะแต่ว่าหลายๆคนถามหาว่าเอ๊ะแล้วความโปร่งใสเนี่ยทำอย่างไรจะโปร่งใส ผู้ที่ยื่นนะคะตอนนี้ผู้ที่ยื่น ขายไฟไปนะคะรวมถึงวิสาหกิจชุมชนทั่วประเทศเนี่ยก็รอลุ้นกันนะคะว่าจะประกาศเมื่อไหร่อะไรอย่างไรนะคะซึ่งตอนนี้บริษัทที่จะได้รับการเปิดซองราคาเนี่ยกลุ่มแรกก็คือจะเป็นกลุ่มที่ผ่านรอบแรกนะคะผ่านเทคนิคนะคะก็คือ95บริษัทค่ะส่วนกลุ่มที่2ก็คือจะเป็นกลุ่มที่ อุทธรณ์แล้วก็ผ่านอุทธรณ์74บริษัทนะคะรวมทั้งสิ้นนะคะที่จะเปิดซองกันก็มี169บริษัทค่ะแต่ว่า หลักเกณฑ์เป็นอย่างไรเสนอราคาถูกที่สุดขายไฟเข้ารัฐถูกที่สุดถึงจะได้รับการ คัดเลือกหรือเปล่าหรือว่ามีเงื่อนไขอื่นอีกทำอย่างไรให้โปร่งใสเดี๋ยวสอบถามพูดคุยกับทางเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานคุณคมกฤชตันตระวาณิชค่ะสวัสดีค่ะท่านเลขาธิการคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณสร้อยฟ้าครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะท่านเลขาตอนนี้หลายๆคนบอกว่าเอ๊ะทำอย่างไรจะโปร่งใสอยากจะรู้แล้วก็รวมถึงว่าจะมีการประกาศเมื่อไรจะเปิดซองอย่างไรเงื่อนไขคะ
ครับก็เรียนคุณสร้อยฟ้าครับก็จริงๆก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณนะครับที่เปิดโอกาสให้เรามาชี้แจงเพิ่มเติมในกระบวนการนะครับก็ในจริงๆแล้วเนี่ยสำนักงานกกพเนี่ยก็จะประกาศผลนะครับทางด้านของผู้ที่ผ่าน เทคนิคจะผ่านไปแล้วนะฮะแต่
ค่ะ
ผู้ที่ทำการอุทธรณ์เนี่ยแล้วเราส่งมาให้การไฟฟ้าประกาศเนี่ยปัจจุบันเราก็พิจารณากกพเมื่อวันที่8แล้วก็จะประกาศผลเทคนิคเนี่ยในวันนี้เลยนะครับ
อืม
ก็จะประกาศในวันที่10วันนี้วันศุกร์เนี่ยเราจะประกาศเลยนะครับ
ค่ะ
ถัดมาเนี่ยในเรื่องของกระบวนการเปิดราคาเนี่ยเราก็จะเปิดราคากันในวันจันทร์นะวันจันทร์ที่20กันยายนวันจันทร์เนี้ยนะฮะแล้วก็รวบรวมสรุปผลนะครับเสนอกพในวันพุธที่22กันยายน4นะครับแล้วก็ประกาศผลอย่างเป็นทางการนะครับวันที่23กันยายน64ซึ่งเป็นวันพฤหัส
อืม ค่ะ
ครับ
ท่านเลขาธิการคะณขณะนี้เนี่ยถ้าดูจากผู้ที่ ผ่านรอบแรกเทคนิคผ่านการอุทธรณ์แล้วรวมสรุปยอดทั้งหมดณวันนี้เนี่ยมีกี่บริษัทกี่องค์กรคะที่จะได้รับการเปิดซองราคานะคะ
ครับในรอบแรกที่ผ่านจากการไฟฟ้ามานะครับ95รายครับ
ค่ะ
หลังจากนั้นเนี่ยผู้ที่ไม่ผ่านก็ได้สิทธิอุทธรณ์แล้วก็มายื่นอุทธรณ์ที่สำนักงานกกพแล้วเราก็ผ่านกระบวนการพิจารณาของกกพนะครับตอนนี้ผ่านมาแล้ว74รายครับก็รวมกันก็95บวก74รายนะครับที่จะได้สิทธิ์เข้าไปเปิดซองราคาครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับแล้วก็คำถามที่
รวมกันก็คือ
ครับ
ค่ะเชิญค่ะ
95 บวก 7 นาที
ค่ะ
95 บวก 7 นาทีครับแต่วันนี้คำถามเมื่อกี้นี้ที่ถามนิดนึงก็คือว่ากระบวนการเปิดอย่างไรใช่ไหมให้เกิดการเป็นธรรมนะครับ
ค่ะ
ผมก็ต้องเรียนชี้แจงทั้งขั้นตอนเลยนะครับก็คือในกระบวนการของเราเนี่ยแต่ถ้าสังเกตเนี่ยมันจะมีการพิจารณาทางด้านเทคนิคและก็ราคาเนี่ยเราแยกจากกันนะครับเทคนิคเองเนี่ยเราก็จะมีกรรมการอยู่ชุดหนึ่งนะซึ่งตั้งโดยการไฟฟ้าเป็นหลักแล้วก็มีหน่วยงานต่างๆเข้าไปร่วมอันนั้นก็คือเทคนิคพิจารณาทางด้านเทคนิคนะคนที่ไม่ผ่านเขาก็จะเอาอะไรนะให้แจ้งสิทธิอุทธรณ์นะก็จะบอกว่าไม่ผ่านเพราะอะไรแล้วก็แจ้งสิทธิอุทธรณ์พอมาอุทธรณ์ปุ๊บเนี่ยก็มาอุทธรณ์ที่กกพนะเป็นคณะกรรมการหนึ่งชุดนะซึ่งอาจจะพิจารณาเห็นแตกต่างไปกับชุดแรกนะแต่อยู่ในกรอบของนโยบายนะแล้วก็มาพิจารณาอุทธรณ์อันนั้นก็ผ่านไปแล้วว่ากระบวนการพิจารณาเทคนิคเนี่ยโปร่งใสมี2ขั้นตอนนะครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ อืมค่ะ
ถัดมาเรื่องราคาเองเนี่ยตอนที่เสนอครั้งแรกเข้าไปที่การไฟฟ้าเนี่ยเราแยกเก็บนะครับเทคนิคเนี่ยอยู่ที่การไฟฟ้าการไฟฟ้าพิจารณาราคาเนี่ยจะมาอยู่ที่สำนักงานกกพทั้งหมดนะครับอยู่ที่สำนักงานกกพทั้งหมดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยเราก็ปิดห้องล็อกปัจจุบันนี้ยังไม่ได้เปิดเลยห้องนั้นก็เก็บล็อกอยู่นะครับแล้วเวลาพิจารณาราคาเนี่ยเราก็จะมีคณะกรรมการขึ้นมาอีกหนึ่งชุดนะครับซึ่งไม่เกี่ยวกับชุดที่1และชุดที่2ที่ว่าเนี่ยมาดูราคาเนี่ยมาเปิดราคาตอนเปิดเองเนี่ยก็จะมีสักขีพยานซึ่งตอนนี้เราเรียนเชิญไปที่ตัวแทนสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้านะครับแล้วเราก็จะมีการบันทึกวิดีโอเก็บเอาไว้นะครับในส่วนของราคาครับแล้วก็ส่วนขั้นตอนนะครับคนอาจจะสงสัยนะว่าขั้นตอนการเปิดราคาเป็นอย่างไรเนี่ยเราก็ชี้แจงขั้นตอนอยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงานกกพแล้วนะว่าขั้นตอนเนี่ยจะมีกระบวนการต่างๆก็สำรวจดูแล้วปุ๊บเนี่ยก็มีคนเข้าไปดูพอสมควรนะครับถ้าสรุปเลยคร่าวๆเนี่ยต้องเรียนว่าหนึ่งเนี่ยเราเอา
ค่ะ อืม ค่ะ อื ม ค่ะ
ส่วนลดราคามาเรียงกัน นะใครที่ได้ลดมากที่สุดก็จะเป็นเบอร์1ถัดมาก็จะเป็นเบอร์2
ค่ะ อืม
3 4นะอันนี้คือได้ส่วนลดก่อนนะเรียงไปแต่ว่าแต่ละรายเนี่ยก็จะต้องเข้ามาดูว่าแต่ละโรงไฟฟ้าเนี่ยมันอยู่กันคนละที่ตั้งนะต่อเข้าระบบเนี่ยคนละสายป้อนนะก็มาดูข้อจำกัดของสายป้อนนะครับว่าอาจจะยกตัวอย่างเนี่ยอย่าง 3-4 รายเนี่ยอาจจะเข้าที่เดียวกันไม่ได้มันก็มีข้อจำกัดนะก็อาจจะได้แค่2ราย1รายอะไรประมาณนั้นนะครับก็ดูที่ข้อจำกัดสายป้อนนะครับถัดมาก็ดูข้อจำกัดหม้อแปลงเพราะสายป้อนหลายๆสายเนี่ยมันจะไปรวมที่หม้อแปลงเดียวกันนะก็ดูข้อจำกัดหม้อแปลงเสร็จแล้วก็ดูข้อจำกัดระบบของการไฟฟ้านะการไฟฟ้าก็คือระบบรวมทั้งประเทศเรียกว่า
ค่ะ
grid capacity นะครับเสร็จแล้วก็ไปดูเป้าหมายเสร็จแล้วเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยก็หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยเราก็จะเอาเพราะว่าเราให้เสนอได้เนี่ยมันมี2 option นะทางเลือกหลักทางเลือกรองก็เอาตัวนี้มาดูกันว่าอะไรที่ดีที่สุดของผู้ประกอบการรายนั้นของข้อเสนอรายนั้นเราก็เลือกมานะจนครบเป้าหมายพอครบเป้าหมายเสร็จก็คือจบ150เนี่ยถัดไปก็จะไม่ได้ถ้าจะยกตัวอย่างให้ดูง่ายๆนะครับมันก็เหมือนกับว่าเราเข้าไปคอนโดนะครับแล้วก็มีจองคอนโด
ค่ะ
นะใครที่เสนอราคาลดที่สุดเนี่ยสมมติว่ารายแรกเนี่ยก็เข้าไปมีจองได้สองห้องห้องที่1ห้องที่2เนี่ยก็เข้าไปดูถ้าห้องที่1คนแรกเลยเนี่ยก็มีโอกาสได้ห้องที่1ได้นะ
ค่ะ อืม
คนที่2เข้ามาปุ๊บเนี่ยก็จองไว้ปุ๊บเนี่ยอาจจะจองห้องที่10ห้องที่10ก็ได้นะคนที่3จอง2ห้องห้อง1 2ซ้ำกันเหมือนกันไปเขาก็ได้ห้องที่2เพราะว่าห้องที่1ที่เอาไปแล้วห้องที่ 2ไปแล้วนะฮะคนที่4เข้ามาปุ๊บเนี่ยถ้าจอง1
ค่ะ
2เหมือนกันเนี่ยก็จะไม่ได้แล้วเพราะว่าเต็มแล้วเพราะเราให้เลือกจอง2ห้องใช่ไหมพอเต็มปุ๊บก็ไม่ได้นะคนที่5
ค่ะ อืม ค่ะ อืม
6 7ถ้าไปจองห้องไม่ซ้ำกันก็จะได้ลักษณะก็จะเป็นแบบเดียวกันนะครับก็คือว่าเอาราคามาเรียงก่อนแล้วคนที่ราคาคนที่ข้อเสนอส่วนลดต้องใช้คำว่าข้อเสนอส่วนลดต่ำสุดเนี่ยก็จะได้มีสิทธิ์เข้าไปตามที่ตัวเองจองไว้ก่อนครับในเบื้องต้นก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะท่านเลขาธิการคะคำว่าส่วนลดราคามากที่สุดเนี่ยแปลว่าพอให้ส่วนลดกับภาครัฐมากที่สุดก็คือขายไฟถ้าพูดภาษาชาวบ้านเข้าใจง่ายๆก็คือว่าใครขายไฟกลับเข้ารัฐในราคาที่ถูกที่สุดก็จะได้รับการพิจารณาเป็นอันดับแรกก่อนเรียงลงมาใช่ไหมคะ
ครับ คล้ายๆอย่างนั้นนะครับแต่ต้องบอกว่าตอนนี้เราพิจารณาเนี่ยสองประเภทพร้อมกันนะคือชีวมวลและแก๊สชีวภาพนะ
ค่ะ
ราคามันไม่เท่ากัน
อืม
ราคาไม่เท่ากันปุ๊บเนี่ยเวลาเราให้เสนอเนี่ยเราให้เสนอส่วนลดของ FIT Fix
ค่ะ
เป็นเปอร์เซ็นต์เพราะราคาไม่เท่ากันเนี่ยมันวัดกันไม่ได้ว่าใครลดเท่าไหร่เพราะว่าเราให้เป็นเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เนี่ยใครที่มีให้
ก็คือต้องแย กระหว่าง
ไม่แยกครับก็คือถ้า ไม่แยกครับการพิจารณาไม่แยกเรารวมกันแต่ว่าใครให้ส่วนลดที่เป็นเปอร์เซ็นต์มากที่สุดก็จะได้เข้าไปก่อน เพราะว่าตัวราคาเนี่ยมันไม่เท่ากันเราก็ให้เสนอมาว่าไอ้ส่วนลดที่จะให้เนี่ยกี่เปอร์เซ็นต์ของราคา
อืม
fix เพราะฉะนั้นเปอร์เซ็นต์ที่ให้ส่วนลดมากที่สุดเนี่ยก็จะได้เข้าไปก่อนครับ
อืมค่ะเอ๊ะท่านเลขาธิการคะแบบนี้เนี่ย ส่วนของชีวมวล 75 เมกะวัตต์ส่วนของไบโอแก๊สอีก 75 เมกะวัตต์ก็คือแยกส่วนพิจารณาสองประเภทแยกเชื้อเพลิงกันใช่ไหมคะ
เวลาเราพิจารณาเนี่ยเราไม่ได้แยกสองกลุ่มนี้นะครับก็คือว่าเราดูเปอร์เซ็นต์ทั้งไบโอแก๊ส biomass เนี่ยใครให้เปอร์เซ็นต์ส่วนลดมากที่สุดก็ได้เข้าไปเลือกก่อนเข้าไปเหมือนที่ผมว่าเมื่อกี้เข้าไปคอนโดก่อนเนี่ยเข้าไปก่อนมันคือเราเรียนแต่ว่าเวลาจำนวนเนี่ยเขากำหนดไว้เท่าไหร่75แต่ละประเภท
อืมค่ะ ค่ะ
ถ้าถึง75ก่อนนะสมมติว่า
อืม
biomass สมมติ biomass มีคนเลือกเยอะแยะเลยพอถึง75ก่อนปุ๊บเนี่ย biomass ในถัดไปก็จบแล้วไม่ได้
ค่ะอ๋อ
ก็เป็นไบโอแก๊สแต่ในระหว่างทางเนี่ยมันก็จะมี biomass ไบโอแก๊สสลับไปว่าใครให้ส่วนลดมากกว่าก็จะได้เข้าไปก่อนครับ
อืม ค่ะถ้าสมมุติว่า
พอเข้าใจนะครับ
ค่ะถ้ามีคนให้ส่วนลดเท่ากันนะคะถ้าสมมติว่าสองบริษัทให้ส่วนลดเท่ากันพอดีเลยอะแล้วเอาอะไรมาเป็นตัวตัดสินคะ
นะครับ ครับอันนี้เราพิจารณาไว้อย่างแล้วนะครับเพราะว่าจริงๆต้องเรียนว่าการปิดเสนอราคาเนี่ยมันไม่ใช่ครั้งแรกที่เราทำมาหลายครั้งแล้วแต่คุณต้นปาอาจจะพอทราบอยู่นะครับ
ค่ะ
เวลาเราทำปุ๊บเนี่ยเราก็จะพิจารณาคือหนึ่งอันแรกโอกาสซ้ำกันเนี่ยน้อยมากเพราะเราให้เสนอส่วนลดเนี่ยเป็นทศนิยมของตำแหน่งนะ
ค่ะ
แต่ถ้าเท่ากันจริงๆเนี่ยเราก็จะรันตาม number เพราะว่าเวลาคุณได้ฟังสังเกตเลยครับว่าประกาศของการไฟฟ้าเนี่ยครั้งแรกเท่าไหร่80 95 รายเนี่ยแต่ถ้าไปดูเนี่ยในลำดับเนี่ยมันจะมีลำดับการรับคำข้อเสนอขายไฟฟ้ามันจะมีลำดับอยู่ซึ่งลำดับนั้นเนี่ยก็จะเป็นว่าคนที่เสนอเข้ามาก่อนเอกสารเข้าก่อนก็จะได้ลำดับแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเท่ากันปุ๊บเนี่ยใครที่มีลำดับต่ำกว่าก็จะเป็นคนถูกพิจารณานะครับแต่ผมก็เรียนอีกนิดนึงว่าลำดับตัวนี้นะฮะเวลาเราประกาศผลอุทธรณ์วันนี้นะครับก็จะเป็นลำดับเหมือนกันแต่ว่ามันจะเป็นลำดับตั้งแต่ต้นฉบับตั้งแต่ครั้งแรกนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสองอันนี้มันก็จะถูกมาซ้อนกัน
ค่ะ อืม อืม ค่ะ
มันไม่ได้หมายความว่าคนที่อุทธรณ์นี่จะมาอยู่ข้างหลังนะเพราะว่าการรับข้อเสนอเนี่ยมันเรียงตามลำดับมาอยู่แล้วนะก็จะเป็นลักษณะเดียวกันก็จะมาเหมือนกันครับ
อืม ค่ะ อืมค่ะ ค่ะคือ74บริษัทที่ยื่นอุทธรณ์ไปเนี่ยก็จะอยู่ตามไทม์ไลน์ก็คือเวลาที่ยื่นจริงนะวันที่ยื่นวันนั้นๆ
ใช่ใช่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องครับถูกต้องครับ
ในเริ่มแรก นะคะ ตอนนี้ สรุปว่าบริษัทที่จะได้รับการเปิดซองราคาในวันที่ 20 นะคะเปิดซองราคา 20 กันยายนเนี่ยก็จะมี 95 บวก 74 นะคะก็คือ 169 บริษัทนะคะ
ใช่ครับ ใช่ครับเอาเปลี่ยนเพิ่มนิดนึงนะครับก็คือสมมติว่าที่ประกาศวันนี้74รายเนี่ยมันก็จะมีลำดับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เช่นกันแต่ถ้าเกิดคนที่ประกาศเนี่ยลำดับมันสูงกว่า ลำดับมันไม่สูงกว่าลำดับมันต่ำกว่าไอ้ที่ประกาศรอบแรกอันนั้นเขาก็จะได้สิทธิ์ก่อน พอเข้าใจไหม
อืม ค่ะ
ประกาศของการไฟฟ้ามันก็มีลำดับอยู่แล้วนะประกาศอุทธรณ์เนี่ยก็จะมีลำดับนะเพราะว่าลำดับเนี่ยมันมาตั้งแต่ตอนยื่นข้อเสนอเพราะฉะนั้นใครมาลำดับก่อนก็จะได้ก่อนครับ
อืม ใช่ค่ะ อืม ค่ะคือณวันนี้เนี่ยมีคนในวงการที่ยื่น ซองเข้าไปในการประมูลราคาครั้งนี้เนี่ยก็ตั้งข้อสงสัยว่าเอ๊ะแล้วบริษัทฉันเป็นบริษัทเล็กๆจะได้รับความเป็นธรรมไหมจะโปร่งใสไหมตรงนี้ท่านเลขาธิการยืนยันยังไงคะ
ก็ต้องเรียนตรงๆนะครับว่าเทคนิคผ่านไปแล้วนะฮะถ้า 95 บวก 74 ครับแต่คราวนี้ว่ามาเปิดราคาเนี่ยเราก็อย่างที่เรียนนะว่าเราก็จะมีตัวแทนนะมาดูว่าเปิดยังไงตัวเลขตรงไหมมีอะไรผิดไหมต้องเรียนว่าบางทีเนี่ยทำไมเราต้องเว้นเวลาว่าเปิดวันที่ 20 แล้วก็มีรายละเอียดเข้ากกพ 22 แล้วประกาศ 23 คือเราต้องดูรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าแบบที่เรียนนะว่าเวลาข้อเสนอราคามาปุ๊บเนี่ยบางคนอาจจะไม่ได้
ค่ะ
ทำไม่ถูกต้องไม่ตามเกณฑ์ที่กำหนดอาจจะไม่ได้เขียนข้อเสนอลดราคาอะไรต่างๆเนี่ยอันนี้ก็ต้องมาพิจารณาเสร็จปุ๊บแต่แบบที่เรียนนะว่า
อืม
ราคาเนี่ยพอเรียงราคาปุ๊บเนี่ยเราก็ต้องมาจัดเข้าระบบแต่ที่ผมเรียนเมื่อกี้เหมือนคอนโดตาม
อืม
อะไร feeder grid capacity
ค่ะ
ตามไอ้จำนวนอะไรต่างๆเนี่ยแล้วก็ตรวจคือเปิดปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีราคาเรียงมาแล้วก็มาจัดกลุ่มเนี่ยเราก็ตรวจที่ให้เรียบร้อยคือจริงๆเนี่ยเราก็จะมีโปรแกรมคอมพิวเตอร์ในการเรียงเสร็จแล้วเราก็จะมาตรวจด้วยมืออีกครั้งหนึ่งให้แน่ใจว่าที่ทำมาเนี่ยไม่ผิดแล้วเราเสนอกรรมการกำกับกิจการพลังงานแล้วก็ประกาศในวันพฤหัสที่
อืม ค่ะ ค่ะ
23 ครับ
อืมค่ะคือด้วยความโปร่งใสเพื่อความโปร่งใสเนี่ยก็จะมีทางสภาอุตสาหกรรมแล้วก็สภาหอการค้าแห่งประเทศไทยเนี่ยไปร่วมเป็นสักขีพยานด้วยใช่ไหมคะ
ครับ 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 ใช่ครับใช่ครับ
ตอนนี้ถ้ามีบริษัทเอกชนที่เขายื่นเนี่ยเขาบอกเขาอยากจะมีตัวแทนของเขาเข้าไปขอดูในการเปิดซองราคาด้วยเนี่ยทำได้ไหมคะ
ครับจริงๆแล้วแบบที่เรียนนะฮะว่าเราเคยทำมาหลายครั้งแล้วนะผมว่ามันจริงๆแล้วเนี่ยมันตรงช่วงนี้มันช่วงสถานการณ์โควิดด้วยอันที่หนึ่งอันที่สองเนี่ย
อืม
คือเข้ามาเนี่ยมันก็จะเห็นแค่ราคาเราเกรงที่ว่าหลายๆคนเนี่ยในอดีตเนี่ยคือเข้าใจผิดแต่ที่ผมเรียนนะว่า1 2 3 4 5อันดับที่5เนี่ยไปเลือกซ้ำกัน1 2เนี่ยบางทีจะไม่ได้บางคนเนี่ยก็รีบดีใจไปก่อนให้เรียนตรงๆนะแล้วไปมันก็เข้าใจผิดหรือเปล่าก็ให้เรารันตามไอ้โปรแกรมตามไอ้
อืม
feeder ตาม transformer อะไรต่างๆให้แล้วเสร็จเนี่ยแล้วค่อยมาทีเดียวดีกว่านะแต่ว่าถ้าคนสงสัยเนี่ยต้องเรียนตรงๆว่าถ้าคนสงสัยบอกว่าเฮ้ยผมราคารถอันดับที่5สมมตินะทำไมไม่ได้อันนี้เราเปิดโอกาสให้มาดูได้ว่าคุณเป็นอันดับที่5จริงนะแต่ว่ามันไม่ได้เพราะอะไรขัดข้องเรื่องไอ้สายส่งสายป้อนอะไรหรือเปล่าหรือมีคนืเข้าไปก่อนหน้าอันนี้เราสามารถมาชี้แจงให้ได้สำหรับคนที่คิดว่าเอ๊ะทำไมตัวเองไม่ได้นะแต่ว่าเข้ามาเนี่ยเราไม่อยากให้เข้าใจผิดว่าเห็นราคาต่ำกว่าคนนี้แต่ทำไมคนนี้มาได้อะไรเงี้ยคือในอดีตมันมีคนเข้าใจผิดแล้วก็ไปดีใจกันก่อนหน้าอันนี้ต้องเรียนตรงครับ
ค่ะ ค่ะ อ ม ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะคือให้รอประกาศก่อนแล้วถ้าสงสัยค่อยมาถามใช่ไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าความถูกต้องของการเรียงเนี่ยอันนี้เราจะให้ตัวแทนที่เป็นตัวแทนของสภาอุตสาหกรรมสภาหอการค้าเนี่ยช่วยดูให้ว่าเปิดแล้วราคาตรงจริงเราตัวเลขขึ้นจริง
อืม อืม
อะไรจริงทุกอย่างตรงกันอะไรอย่างเงี้ยอันนี้เราให้ดูได้หมดเนี่ยแต่ว่าเราไม่อยากที่จะให้อะไรรีบไปดีใจก่อนเพราะที่ผมเรียนนะว่าบางทีคนที่ต่ำแต่ว่าคือคนอื่นแซงคิวไปก่อนเนี่ยมันก็จะไม่ได้เพราะมันรันตาม number ด้วยครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ ขออนุญาตสรุปไทม์ไลน์นะคะคือจันทร์ที่ 20 กันยายนนี่คือเปิดซองประมูลนะคะแล้วก็
ครับ
22 ก็สามารถประกาศรายชื่อผู้ที่ชนะการประมูลได้ใช่ไหมคะ
ไม่ใช่ครับคือวันจันทร์ที่ 20เนี่ยเราเปิดซองนะฮะเปิดซองปุ๊บเราก็มาเรียงราคาแล้วแบบที่ผมบอกอ่ะมันก็จะมีไอตัว
ค่ะ
feeder transformer อะไรต่างๆปุ๊บเนี่ยวันที่
ค่ะ
22เนี่ยเราจะนำเสนอคณะกรรมการกำกับกิจการพลังงานนะ
อ๋อค่ะ
เพื่อตรวจรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะฮะวันที่ 22ปุ๊บคณะกรรมการก็จะมีมติ มีมติว่าโอเคว่าถูกต้องครบถ้วนแล้วไม่มีใครตกหล่นไม่มีใครพลาดวันที่ 23 เราก็ถึงจะประกาศตามกำหนดการครับ
ค่ะ23 คือ
กำหนดการเราคือวันที่ 23 ที่จะประกาศ
ค่ะ 23 ประกาศผลนะคะค่ะเวลาเหลือสุดท้ายนิดนึงอยากจะถามความคืบหน้าเรื่องของโรงไฟฟ้าขยะหน่อยสิคะมีท่านผู้ชมถามมามีนักธุรกิจถามมาว่าเอ๊ะทำไมมันช้าจังปีนี้จะออกระเบียบต่างๆเรื่องของโรงไฟฟ้าขยะทันไหมในการรับซื้อไฟอะค่ะ
ภายในวันที่ 23 ครับ ครับจริงๆต้องเรียนอย่างนี้ฮะว่าโดยหลักการเนี่ยกกพเนี่ยเป็นคนประกาศรับซื้อการดำเนินการต่างๆนะครับก็ต้องบอกว่าก่อนที่จะเราประกาศรับซื้อเนี่ยมันต้องมีอยู่บรรจุอยู่ในแผนไม่ว่าจะแผน PDP AEDP อันนั้นอันหนึ่งแล้วและการรับซื้อแต่ละครั้งเนี่ยการรับซื้อแต่ละครั้งเนี่ยมันจะต้องมีกรอบนโยบายก่อนอย่างยกตัวอย่างถามว่าโรงไฟฟ้าชุมชนครั้งนี้รับซื้อเสร็จปุ๊บเนี่ยมันก็จบถ้าจะมีเฟส2สมมตินะมันก็ต้องมีกรอบนโยบายเข้าไปใหม่ว่าจะให้ซื้อกี่เมกะวัตต์ราคาเท่าไหร่บนเงื่อนไขอะไรเนี่ยมันต้องมีกรอบลักษณะนี้มาก่อนโรงไฟฟ้าขยะเนี่ยตอนที่เราทำควิกวินเนี่ยคือมันจบตรงนั้นนะจบตรงนั้นโควต้ามันเต็มแล้วด้วยโรงอีกหนึ่งโรงเข้าไปเต็มนะเพราะฉะนั้นถ้าจะประกาศรับซื้อรอบใหม่มันต้องมีกรอบแบบที่ผมว่าเหมือนกันโรงไฟฟ้า
ค่ะ
ชุมชนเฟส2อ่ะนะมันก็มีกรอบตัวนี้ขึ้นมาเราถึงดำเนินการประกาศรับซื้อได้ขยะก็เช่นกันครับกรอบตัวนี้ยังภาคนโยบายก็ยังไม่ได้กำหนดชัดเจนว่าจะให้ซื้อกี่เมกะวัตต์ราคาเท่าไหร่มีเงื่อนไขอะไรตรงนี้มันต้องออกกรอบก่อนถึงจะดำเนินการได้ครับ
ค่ะ เอ๊ะตอนก่อนหน้านี้เนี่ย
แค่นี้แต่ไม่ต้องห่วงครับ ถ้ากรอบออกมาปุ๊บเนี่ยเราดำเนินการได้รวดเร็วครับเพราะว่าเราเคยทำในอดีตมาแล้วหลายครั้ง
ค่ะก่อนหน้านี้มีข่าวว่ากรอบ400เมกะวัตต์สำหรับโรงไฟฟ้าขยะไม่ใช่เหรอคะ
ไม่ใช่ครับต้องเรียนว่าอันนั้นเนี่ยมันคือกรอบตามแผน AEDP PDP
ค่ะ
แต่ในการประกาศแต่ละครั้งเนี่ยเขาจะมีว่าในรอบนี้ให้ซื้อได้กี่เมกะวัตต์อย่างโรงไฟฟ้าควิกวินเนี่ยผมจำถ้าจำไม่ผิดประมาณ 70-80 เมกะวัตต์
อืม
เขาก็ได้บอกเลยว่าให้ทำเท่านี้นะแล้วก็ถัดมาเนี่ยถ้าจะเกิดจะมีเพิ่มเนี่ยเขาก็จะบอกอีกว่าให้ทำอีกเท่านี้อีก100หรืออีก200อะไรก็ว่ามาเพราะว่าไอ้400เมกะวัตต์เนี่ยมันตลอดแผนไงมันถึงประมาณปี 80
อืม อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นทางนโยบายเขาต้องกำหนดตัวนี้มาก่อน
ค่ะคาดว่าปีนี้จะได้เห็นการรับซื้อไฟฟ้าจากขยะไหมคะจะมีประกาศไหมคะ
ทางเราพร้อมตลอดนะครับก็อยู่ที่ทางนายเขาต้องเสนอเข้านโยบายให้ชัดเจนก่อนแล้วก็ถึงจะมาดำเนินการครับ
ค่ะ
ก็จริงๆจริงๆต้องเรียนว่าเราเตรียมไว้หมดแล้วนะครับไม่ว่าจะเรื่องของสิ่งแวดล้อมเรื่องของอะไรต่างๆระบบรับฟังความเห็นเรามีไว้พร้อมหมดนะครับเข้ามาก็ได้เลยครับ
ค่ะคือสรุปว่าโรงไฟฟ้าขยะก็ต้องรอความชัดเจนที่จะให้ภาคนโยบายกำหนดมาแล้วกกพ.ก็พร้อมจะประกาศรับซื้อ
ใช่ครับแบบเดียวกับโรงไฟฟ้าชุมชนนะครับคือมันต้องมีตัวนี้เข้าท่านนโยบายเข้ากบงหรือกปชให้เรียบร้อยก่อนนะครับที่ผมเรียนเนี่ยว่าถ้าจะมีเฟส2ก็ต้องเข้าให้เรียบร้อยก่อนแล้วก็ถึงให้เราประกาศ
อืม อืม ค่ะ
ครับ
แล้วกลับมาที่โรงไฟฟ้าชุมชนจะมีเฟส2ไหมคะ
แบบที่เรียนนะครับอันนี้ผมมองว่าไอ้โรงไฟฟ้าชุมชนเองเนี่ยก็คงต้องดูจากความสำเร็จของโครงการแรกว่าเป็นยังไงและทางภาคนโยบายก็อาจจะเอา บทเรียนจากโครงการแรกเนี่ยมาดูว่าต้องปรับปรุงอะไรไหมถ้าปรับปรุงอะไรหรือจะทำแบบเดิมอะไรต่างๆเนี่ยเขาก็จะมีกรอบนโยบายว่าจะให้ซื้อเพิ่มอีกกี่เมกะวัตต์นะฮะโดนเงื่อนไขอะไรเขาก็ต้องเอาเข้ากปชหรือกฟงให้เรียบร้อยแล้วก็ส่งมาให้เราเราก็จะประกาศตามที่ทางภาคนโยบายเขากำหนดมาอันนี้คือหลักการทั่วไปทุกโรงไฟฟ้าทุกประเภทเหมือนกันหมดครับไม่ว่าจะชุมชนขยะอะไรต่างๆเหมือนกันหมดครับ
ค่ะ ค่ะเอาละค่ะวันนี้ก็คือถ้าเกิดจะมีเฟส2จะมีเรื่องของโรงไฟฟ้าขยะต้องรอภาคนโยบายก่อนนะคะแต่ที่แน่ๆก็คือว่าจันทร์ที่
ครับ
20 กันยายนนี้เปิดซองโรงไฟฟ้าชุมชนเพื่อเศรษฐกิจฐานรากโครงการนำร่อง150 เมกะวัตต์แน่นอนนะคะแล้วก็ประกาศผลก็คือ 23 กันยายนนี้นะคะ
ใช่ครับใช่ครับ
ค่ะวันนี้ขอบคุณท่านเลขาธิการค่ะสวัสดีค่ะ